การไล่ล่าหา Alpha คืออะไรนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะ ให้ดูนะครับ อ่า มันจะมาจากสมการที่เราเรียกว่า Return นะครับ เท่ากับ Cash บวก Beta บวก Alpha นะครับ เนื้อหา Return เท่ากับ Cash บวก Beta บวก Alpha เนี่ย มันจะอยู่ในหนังสือที่ชื่อว่า All Weather นะครับ ของ Ray Dalio นะครับ ซึ่งก็ถือว่ามันเป็นแนวคิดในปัจจุบันเลยนะฮะ ที่ผู้บริหารกองทุนเนี่ยทุกคนจะใช้นะครับ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้ใช้แนวคิดแบบเดียวกันก็ตาม บางคนอาจจะใช้ Macro Economic บางคนอาจจะใช้ทฤษฎี Reflexivity นะครับ หรือว่าจะใช้ในเรื่องของ All Weather หรือว่าจะใช้ Quant หรือว่าจะใช้อะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่ากองทุนนั้นเนี่ยมันจะมีหลักการทำงานอย่างไร แต่โดยพื้นฐานเนี่ยมันจะมาจากสิ่งที่เรียกว่า Return เท่ากับ Cash บวก Alpha บวก Beta เนี่ยเสมอเลยนะครับ หมายความว่ายังไงนะครับ หมายความว่าไอ้ตัว Return เนี่ยคือผลตอบแทนที่เราได้รับนะครับ มันจะเท่ากับ Cash ก็คือกระแสเงินสด กระแสเงินสดที่เราได้เนี่ยในส่วนนี้อาจจะไม่ได้มาจากการลงทุนนะครับ มันอาจจะมาจากสิ่งที่เรียกว่าการทำงานจากน้ำพักน้ำแรง ทำงานเนี่ยได้มาจากเงินเดือนนะครับ หรือถ้าเกิดสมมุติว่าใครมีธุรกิจนะครับ ก็จะได้จากธุรกิจด้วย จากมรดกด้วย จากอะไรต่างๆนะครับ มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าสิ่งแทนเงินสด หรือว่าสิ่งที่มีสภาพคล่องสูง ในส่วนนี้นะครับ มันก็อาจจะแบ่งออกได้เป็นหลายส่วนนะครับ ในส่วน Cash เนี่ย เช่นเงินสดนะครับ อ่า ทองคำ ทองคำก็ถือว่าเป็น Cash นะครับ เพราะว่าทองคำเนี่ยมันสามารถนำไปใช้ในสิ่งที่เรียกว่าเป็นสินทรัพย์ต่อต้านเงินเฟ้อนะครับ เราเรียกว่า Hedge against inflation นะครับ ซึ่งทองคำเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการเป็นสินทรัพย์ในการต่อต้านเงินเฟ้อนะครับ มันก็เลยอยู่ในช่องของคำว่า cash ด้วยนะครับ ซึ่ง cash ไม่ได้มีแค่เงินสด ไม่ได้มีแค่ทองคำ แต่รวมไปถึงสินทรัพย์ที่มีอัตราความเสี่ยงเทียบเท่าหรือใกล้เคียงอัตราการลงทุนแบบปลอดความเสี่ยง ซึ่งเราเรียกว่า risk free นะครับ ไอ้ตัว risk free เนี่ยยกตัวอย่างเช่นอะไรครับ พันธบัตร ตราสารหนี้ของอเมริกานะครับ ที่มีผลตอบแทน สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ไอ้พวกเนี้ยถ้าผลตอบแทนมันอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดห้า ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย เรามองว่ามันเป็น cash ได้หมดเลยนะครับ ถ้าเราไม่นับในส่วนของสินทรัพย์มันจะเป็นอะไรได้อีก ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นกลยุทธ์นะครับ กลยุทธ์ก็จะเป็นพวก Funding Rate Arbitrage ที่สอนเอาไว้ก่อนหน้านี้ Cash and Carry Arbitrage การฝากในลักษณะของ flexible saving ในส่วนนี้ถือว่าเป็น cash หมดเลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้แอดก็ได้มีการสอนระบบนะครับ การนำกำไรจากกริดนะครับ แล้วก็ไปต่อยอดในลักษณะของกลยุทธ์ความเสี่ยง ซึ่งก็คือนำไปใช้ในกลยุทธ์แบบ flexible saving นะครับ มันจะอยู่ในส่วนของเอ่อเนื้อหาคลิปเนี่ยคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะ เปิดมาก่อนนะครับ จำไม่ได้ น่าจะอยู่ในส่วนของ อ่า ตัวนี้ครับ คลิปที่ สิบสาม ครับ การนำกำไรจากระบบ grid สู่ระบบเสี่ยงด้วยการทำ flexible saving โอเคไหมฮะ อันนี้คือ cash นะครับ คือกำไรที่ได้จาก grid แล้วก็ไปเปิด flexible saving แบบนี้คือ grid to cash โอเคไหมครับ grid to cash แล้วถ้าเกิดเป็น beta ล่ะคืออะไรนะครับ beta นะ ไอตัว beta เนี่ยความหมายก็คือว่าผลแทนเนี่ยเทียบเท่ากับการซื้อแล้วถือ คิดง่ายๆ สมมุติตลาดบวก สิบเปอร์เซ็นต์ พอร์ตฉันเนี่ยควรจะบวก สิบ ตลาดบวก ยี่สิบ พอร์ตฉันควรจะบวก ยี่สิบ ตลาดขึ้น หนึ่งร้อย พอร์ตฉันควรจะบวก หนึ่งร้อย โดยส่วนมากกลยุทธ์ที่จะได้ผลตอบแทนใกล้เคียงกับ beta เนี่ยนะครับก็คือ ดี ซี เอ นะฮะ เพราะว่า ดี ซี เอ เนี่ยมันเป็นกลยุทธ์ที่มันมีผลตอบแทนเฉลี่ยโดยคาดหวังนะครับเทียบเท่ากับการซื้อแล้วถือเลยนะฮะ เพียงแต่ว่า ดี ซี เอ เนี่ยมันไม่สามารถใช้การคำนวณแบบ Compound Annual Growth Rate หรือว่า ซี เอ จี อาร์ ได้นะครับ แต่ว่ามันต้องคำนวณแบบ ที ดับเบิลยู อาร์ หรือว่า Time Weighted Return นะครับ ในส่วนนี้แอดจะยังไม่ลงรายละเอียดมากนักนะแต่ว่าใครอยากศึกษาแนวคิดของการกำหนด ดี ซี เอ เนี่ยลองไปอ่านได้นะครับในส่วนของเว็บสยามควอนนะครับพี่มดเนี่ยแล้วก็ทีมงานของสยามควอนเนี่ยเขาได้ทำนะครับการ backtest ว่ากลยุทธ์ ดี ซี เอ เนี่ยมันดีจริงหรือนะครับซึ่งผลสรุปมันก็คือว่ามันให้ผลตอบแทนนะครับโดยที่ถ้าใช้การคำนวณแบบ time weighted return เนี่ยนะครับมันจะได้ผลตอบแทนใกล้เคียงกันกับการซื้อแล้วถือเลยนะครับสังเกตดูจากเส้น เอ็น เอ วี ตรงนี้เห็นไหมครับ ดี ซี เอ ก็คือการลงทุนแบบทยอยซื้อสะสมด้วยจำนวนเงินทุนที่เท่าเท่ากันทุกๆเดือน ส่วน lump sum เนี่ยมันก็คือลักษณะของการหวดด้วยเงินก้อนเดียว พอหวดด้วยเงินก้อนเดียวเนี่ยเขาออกมาเป็น track นะครับเป็น track record ออกมาเลยว่า เอ็น เอ วี ที่ได้เนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับผลปรากฏออกมาว่าจากการ back test นะครับถ้าใช้การคำนวณแบบ time weighted return หรือก็คือใช้ลักษณะเขาเรียกว่าการเอาปัจจัยในลักษณะของการทยอยเข้าทยอยออกเนี่ยนะครับเอามารวมในส่วนนี้ด้วยของสมการด้วยเนี่ยผลก็คือว่าดัชนีเนี่ยแล้วก็เคลื่อนไหวของกลยุทธ์ ดี ซี เอ เนี่ยมันจะมีการเคลื่อนไหวแบบล้อไปในทิศทางเดียวกันนะครับในลักษณะนี้มันจะทำให้มีค่า correlation เนี่ยใกล้เคียง หนึ่งต่อศูนย์ เลยใกล้เคียงมากๆนะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า กว่าๆถ้า ศูนย์จุดเก้า กว่าๆเนี่ยหมายความว่าไงหมายความว่ามันมีการล้อในลักษณะของความสัมพัทธ์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็คือว่ามันจะมีลักษณะของ Beta เนี่ยใกล้เคียงเท่ากับหนึ่งนะครับหรือว่าใกล้เคียงอ่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองแล้วก็มีอะไรอีกบ้างนะครับกลยุทธ์ grid นะครับกลยุทธ์ grid เนี่ยก็ถือว่าเป็น Beta นะเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็น Beta ในลักษณะแบบอ่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามันจะมีการเคลื่อนไหวอาจจะล้อไปกับทิศทางตลาดแต่ไม่ได้ผลกำไรหวือหวาเท่าตลาดพูดง่ายๆก็คือว่าในการเล่นเกมรับถ้าเราใช้ระบบ Dynamic Grid ที่แอดสอนมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย สิบแปด สิบเก้า คลิปเนี่ยนะครับถ้าใช้ Dynamic Grid แบบที่แอดทำนะ พอร์ตของคุณเนี่ยจะมีอัตราการถดถอยน้อยกว่าตลาดน้อยกว่าการซื้อแล้วถือ แต่อาจจะมีการสร้างผลตอบแทนเนี่ยที่ไม่ได้เท่ากับการซื้อแล้วถือนะครับ อันเนี้ยก็จะเป็นข้อจำกัดของมัน พูดง่ายๆก็คือว่าเกมรับเนี่ยดีเลิศประเสริฐศรีเลย ตลาดร่วงลบยี่สิบ พอร์ตเราร่วงลบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลาดขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอร์ตเราอาจจะบวกสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ Beta เหมือนกัน แต่ว่าเป็น Beta ที่เน้นไปในเรื่องของการเน้นเกมรับ โอเคไหมครับ ทีนี้ครับในส่วนของการนำแนวคิดนะครับกำไรจาก grid ไปใช้กับ Beta เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ที่แอดได้สอนเราไว้แล้วนะครับ มันก็คือในส่วนของการทำสิ่งที่เรียกว่า grid roll over นะครับ ก็คือนำกำไรจากพอร์ตไปสร้าง grid ใหม่ เป็นคลิปที่ สิบหก นะครับ แนวคิดการทำ grid roll over นำกำไรจากพอร์ตไปสร้าง grid ใหม่นะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้คือ grid to beta นะครับหรือเป็นอีกอันหนึ่งก็คือว่าที่เราทำเป็นกลยุทธ์นะครับในคลิปที่ สิบแปด ครับในส่วนนี้ยังไม่เสร็จนะ คลิปที่ สิบแปด เนี่ยเราใช้เป็นอะไรเอ่ย เราใช้เป็นกลยุทธ์แบบ rotation นะครับ ในส่วนของกลยุทธ์ rotation เนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เป็นลักษณะของการใช้แบบ grid to beta เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะไปดูนะว่าคลิปมัน reload หรือยังนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนะเนี่ยตอนนี้ก็ทบทวนนะครับว่าถ้าเป็น grid to Cash เนี่ยก็จะมีกลยุทธ์อยู่หนึ่งตัวก็คือเอากำไรจาก grid ไปใช้ใน flexible saving ถูกครับ อันนี้ง่ายๆ basic ไม่ต้องซับซ้อนเลยแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นลักษณะของ grid to beta เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน สอง อย่างก็คือ หนึ่ง ใช้ในการวางระบบ rotation นะครับ เปลี่ยนเป็นสินทรัพย์อื่นๆ เช่น อี ที เอฟ เช่นเป็นทองคำ เช่นเป็นกองทุนอะไรต่างๆนานานะครับ มันจะอยู่ในคลิปที่ สิบแปด นะ แล้วก็มันจะมีอีกอันนึงนั่นก็คือการทำเป็นระบบแบบ grid แบบ roll over นะครับ grid roll over ก็คือนำกำไรที่ได้จาก grid เนี่ยนะครับไปเปิด grid เพิ่มนะฮะ ก็คือทำให้ความเสี่ยงของมันเนี่ยยังคงเท่าเดิมนะครับ แต่ว่ากำไรที่เราจะได้เนี่ยมันก็จะได้มากขึ้น เพราะว่าเราถือว่าเป็นการเปิดบอร์ตเพิ่มนั่นเองนะครับครับ ก็ไปลองศึกษากันดูนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเนื้อหามันจะซับซ้อนขึ้นนะครับ นั่นก็คือเราจะทำลักษณะของ Grid to Alpha นะครับ Grid to Alpha มันคืออะไรครับ Grid to Alpha เนี่ยอธิบายแบบภาษาบ้านๆเหมือนเดิมนะครับ ก็คือว่านำกำไรที่ได้จาก Grid เนี่ยไปหาไล่ล่าผลตอบแทน เช่น กลยุทธ์ที่มันมีความเสี่ยงสูงๆไง เช่นอะไรบ้างครับ Leverage Trading Day Trade Scalping กลยุทธ์ Martingale เนี่ย พวกนี้ใช้ได้หมดเลย โอเคไหม ใช้ได้หมดเลย ยกตัวอย่างเช่น สมมุติเราวาง grid นะ สมมุตินะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะ เปิดใน Trading View ก่อนสักนิดนึงนะครับ สมมุติว่าเราเปิดใน Trading View เนาะ อ่า เราใช้เงินลงทุนเนี่ยครับ หนึ่งหมื่น ยู เอส สมมุตินะครับ เปิด grid นะ ทีนี้พอเปิด grid เสร็จปุ๊บนะครับ เราได้กำไรเดือนหนึ่งเนี่ย เปอร์เซ็นต์ สมมุตินะครับ เดือนหนึ่ง สามเปอร์เซ็นต์ เราก็ได้กลับมาเนี่ย สามร้อย ถูกไหม ตอนแรกเนี่ยเรามี หนึ่งหมื่น ยู เอส ก่อน หนึ่งหมื่น ยู เอส ก็คือ สิบ เค ยู เอส นะ แล้วก็มันผลิตออกมานะครับ Cash flow นะครับ Cash flow ที่ได้เนี่ย สมมุติว่า สามเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนก็คือเท่าไหร่ครับ สามร้อย ยู เอส อ่า โอเคไหม สามร้อย ยู เอส นะครับ นำกำไรที่ได้ สามร้อย เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะไปในความเสี่ยงไปทำอะไรครับ flexible saving ครับ อ่า เอฟ เอส นะ flexible saving นะครับ หรือว่าถือเป็นเงินสดไปเลยนะครับ เป็น Cash นะครับ อ่า เป็น Cash อ่า หรือถ้าเกิดสมมุติอยากจะเสี่ยงกลางไปไหนดีครับ อยากจะเสี่ยงกลาง ให้ไป อ่า rotation นะครับ อาร์ โอ ที หรือว่าเปิดกริดเพิ่ม โอเคไหม อ่า แต่ถ้าสมมุติอยากเสี่ยงสูงไปยังไงครับ leverage เลย ไป martingale เลย ไป day trade เลย ไป scalping เลย ทำได้หมดเลยนะครับ โดยกลยุทธ์ที่เราจะใช้เนี่ยนะครับ มันก็อาจจะใช้เป็นกลยุทธ์ อ่า นับ pattern ก็ได้ที่เราเคยใช้เนี่ย ที่เราเคยสอนกันในส่วนของบทแรกๆเลยของคอร์สว่าด้วยการเทรดนะครับ ใช้วิธีการนับ pattern ก็ได้ หรือว่าดูกราฟ เทรดกราฟเปล่าก็ได้ อย่างเช่นแบบเนี้ย เรามองว่าโอเค ในลักษณะแบบนี้มันเป็นลักษณะของสามเหลี่ยม อ่า อย่างเช่นแบบเนี้ยเนาะ ฟึบ อืม แบบเนี้ย ฟึบ อ่า ถ้าเกิดสมมุติราคาเนี่ยมันมีการ break out ขึ้นมา เอาปุ๊บ เรา follow buy เห็นไหมครับ ก็จะได้เหมือนกัน แต่ว่าเราจะเอาจากอะไรครับ เราจะเอากำไรจากกริดเนี่ย ไอตัว สามร้อย ยู เอส เนี่ยมาใช้เสี่ยง อ่า เห็นไหม เราจะไม่ได้เอาเงินก้อนใหม่มาเสี่ยงนะ เราเอาเงินที่เราได้จากระบบกริดเนี่ยมาเสี่ยง แล้วเวลามาเสี่ยงเนี่ยไม่ได้มาเสี่ยงทั้ง สามร้อย ยู เอส นะ เราอาจจะแบ่งสักส่วนหนึ่ง เช่น แบ่งมา ร้อย ยู เอส อีก สองร้อย ยู เอส เนี่ยเป็นเงินที่เราใช้ไว้รันกลยุทธ์ต่อไปเรื่อยๆ แบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งเวลาเราใช้แบบเนี้ยนะครับ สมมุติว่าเราดึงมา หนึ่งร้อย ยู เอส เนาะ จากทุน สามร้อย เนี่ย อ่า ที่ ที่มันถือว่าเป็นกำไรจากระบบกริดเนาะ เอามา หนึ่งร้อย จาก สามร้อย ที่เป็นผลกำไรจากระบบกริด เราอาจจะใช้ leverage ก็ได้ leverage เนี่ย เช่นสมมุติเรามองว่าตรงเนี้ย ถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีการ break out ขึ้นมา แล้วเรา stop loss ตรงนี้ สมมุตินะครับ อ่า สมมุตินะ stop loss สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ สมมุตินะ เราก็อาจจะคำนวณเลยครับว่าเราควรจะใช้ อ่า leverage เท่าไหร่ เช่น เรากำหนดจากกลยุทธ์เดิมเลยนะครับ position sizing เปอร์เซ็นต์นะครับ เท่ากับ risk per trade เปอร์เซ็นต์คูณ หนึ่งร้อย หารด้วย เอส แอล เปอร์เซ็นต์นะอันนี้สมมุตินะ สมมุติเราจะใช้กลยุทธ์แบบ breakout เล่นไปตามเทรนด์เจอสามเหลี่ยมแบบบีบอัดแล้ว ฉันจะเทรดแบบ breakout แล้วก็ไล่ไปตามแนวโน้มเดิมนะครับ ลองมาดูซิ risk per trade เท่าไหร่ ในกรณีนี้ครับ ใส่ risk per trade ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะเรายอมที่จะเสียเงินตรงเนี้ยไปทั้งก้อนเลยนึกออกไหมครับ คูณ หนึ่งร้อย ไปครับ แล้วหารด้วย stop loss เปอร์เซ็นต์ stop loss เปอร์เซ็นต์ตรงนี้คือเท่าไหร่ครับ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์โดยประมาณ ดังนั้นเวลาเราคำนวณเนี่ยนะครับ ในการใช้เครื่องคิดเลขเนี่ยเอา หนึ่งร้อย นะครับ คูณ หนึ่งร้อย เลยนะฮะ แล้วหารด้วย สองจุดสาม ผลออกมาก็คือ สี่สามสี่เจ็ด อ่า หมายความว่าไงครับ สี่สามสี่เจ็ด เนี่ย หมายความว่าเราสามารถใช้ได้เท่ากับ สี่ร้อย อ่า สี่พันสามร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ จาก position size ของเรา นั่นหมายความว่าเราสามารถใช้ leverage นะครับ ได้สูงถึง สี่สิบสาม เท่าเลยนั่นเอง พูดง่ายๆก็คือ สี่สิบสาม เอ็กซ์ นั่นเอง เห็นไหม อันนี้คือใช้ leverage แบบเสี่ยงสูงละ หมายความว่าถ้าราคาเนี่ยนะครับ มีการเคลื่อนไหวที่ สามจุดห้าหนึ่ง นะครับ สมมุติว่าเรา take profit ไอ้ตรงยอดตรงนี้เนาะ ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ละกัน อ่า เวลาเราได้กำไรเนี่ย มันจะไม่ได้กำไรเปอร์เซ็นต์ละครับ แต่ว่าเราจะได้กำไรเป็นลักษณะก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ย เอาไปคูณกับ สี่สิบ เอ็กซ์ เห็นไหม มันก็จะกลายเป็นการนำผลกำไรที่ได้จากระบบกริดเนี่ยไปไล่ล่าหาอัลฟา เอาผลตอบแทนที่เราได้จากระบบกริด ซึ่งได้อย่างสม่ำเสมอ เอาผลกำไรดอกเนี้ยนะครับ ไปเร่ง ไปล่า ไปไล่ล่าหาอัลฟา ไปไล่ล่าหาผลตอบแทนที่มันเหนือตลาด เห็นไหม อันนี้คือแนวคิดในการเทรดแบบกองทุนเลยนะครับ นำผลตอบแทนที่เราได้จากระบบเสี่ยงกลาง ซึ่งคาดหวังผลตอบแทนโดยเฉลี่ยได้ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ พอได้มาแล้วแบ่งกำไรมาสักส่วนหนึ่ง สมมุติว่าทุน หนึ่งหมื่น เนี่ย แทนที่จะเอามาสัก สามร้อย ขอได้ไหม เอาสักร้อยหนึ่ง เอา หนึ่งร้อย ตรงเนี้ยไปทำอะไรครับ ไปเทรดแบบเสี่ยงสูง แล้วสมมุติว่าไอ้เสี่ยงสูงตรงเนี้ยมันพอร์ตแตก มันเกิดอะไรขึ้น มันก็แค่เสียไปแค่ หนึ่งร้อย ยู เอส จากผลกำไร สามร้อย ยู เอส ต่อเดือน มันก็ไม่ได้เกิดนัยยะอะไรมากมาย ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไอ้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยมันทำกำไรได้กลับมา สามเปอร์เซ็นต์ มันคุ้มไหม มันคุ้มเลย ลองมาดูในแนวคิดอื่นๆบ้างก็ได้นะครับ อาจจะใช้เป็นแนวคิดระบบอื่นๆที่แอดสอนเอาไว้นะครับ เช่นระบบแบบ mean reversion ก็ได้นะครับ ทำเป็นระบบ mean reversion เช่นอะไรครับ สมมุติว่าเราใช้ระบบ mean reversion เนี่ย ลองมาดูการตั้งค่ากันสักนิดนึงก่อน อันนี้ของแอดเนี่ยอาจจะมีการแก้โค้ดในภายหลังนะครับ เดี๋ยวเอาตรงนี้ออกไปก่อนนะ เดี๋ยวเพื่อนๆงงนะ เอาตรงนี้ก่อนละกัน มาดูพารามิเตอร์นะครับ period จำง่ายๆครับ สองร้อย จำเลยนะ period สองร้อย แล้วก็ Bollinger Band เนี่ยใช้ สอง โอเคไหมครับ สอง เท่านะ เอส ดี สอง เท่า Standard Deviation หรือว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานใช้ สอง เท่า และมาเลือก Time Frame เป็น สี่ ชั่วโมง ฟังดีๆนะครับ ใช้อะไรบ้าง ความยาว สองร้อย แท่งเทียนนะครับ ค่า เอส ดี สอง เท่า Bollinger Band Time Frame สี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วไปเปิดใน Time Frame สิบห้า นาทีหรือ สามสิบ นาทีก็ได้ มันก็จะได้เป็นระบบในลักษณะของระบบแบบเสี่ยงสูงแล้ว อยากจะ Day Trade ใช่ไหม เปิดเลยนะครับ Time Frame สามสิบ นาที Time Frame สิบห้า นาที Time Frame ห้า นาที เปิดได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องมอนิเตอร์หน่อยนะ แล้วก็อาจจะต้องใช้ alert ให้เป็นประโยชน์นะครับ alert ก็คืออะไรตรงนี้ เห็นไหม เราก็มาตั้งค่าให้มันตรงกันนะครับ อะไรเอ่ย ในส่วนของระบบของเรา เห็นไหมครับ มันจะมีข้อ condition ก็กดไปเลย นี่เห็นไหม มันก็จะขึ้นออกมา แล้วก็กด create ไปนะครับ ทีนี้สมมุติว่า ระบบเรามีสัญญาณซื้อเนี่ย เราก็หวดได้แล้ว แต่ทีนี้เวลาหวดเนี่ย เราก็หวดด้วยกำไรที่เราได้มาจากระบบ grid ไง นึกออกไหมครับ อาจจะแบ่งกระสุน สมมุติว่าเราได้กำไรจากระบบ grid สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า โทษที ได้กำไรจากระบบ grid นะครับ สามร้อย ยู เอส จากเงิน หนึ่งหมื่น ยู เอส นะครับ ได้มา สามเปอร์เซ็นต์ เราแบ่งมานะครับ หนึ่งร้อย ยู เอส ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากผล กำไรที่เราได้ในเดือนนั้นนะครับ แบ่งมา หนึ่งร้อย ยู เอส เอามาแบ่งเลยนะครับ สามสิบสาม ยู เอส นะครับ แบ่งเป็นสองไม้นะ ระบบมีสัญญาณซื้อเข้าไม้แรก ระบบมีสัญญาณซื้อเข้าไม้สอง ระบบมีสัญญาณซื้อเข้าไม้สาม แล้วก็พอราคามีการปิดเหนือเส้นสีแดงเนี่ยนะครับ ปิดเหนือเส้นกลางก็ออกนะครับ ง่ายๆนะครับ แนวคิดเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ mean reversion นะ mean reversion ก็คือว่าราคาเนี่ยต้องเบรกนะครับ break low อ่า break low ก็คือ break low ของ Bollinger Band ก่อน พอเบรกเสร็จปุ๊บระบบมีสัญญาณซื้อนะครับ แล้วก็พอมันเบรกลงมามากๆเนี่ย มันเด้งกลับมาอีกรอบนึง แล้วก็ร่วงลงมาอีก อันนี้ก็จะมีสัญญาณซื้อครั้งที่สอง ครั้งที่สามตามลำดับนะครับ ซึ่งเราก็สามารถใช้วิธีการค่อยๆกระจายไม้ไป อันนี้ สามสิบสาม ยู เอส อันนี้ สามสิบสาม ยู เอส อันนี้ สามสิบสาม ยู เอส แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดจะชั่งน้ำหนักไม่เท่ากันก็ได้ ไม้แรก ยี่สิบ ไม้สอง สี่สิบ ไม้สาม สี่สิบ ก็ได้ หรือไม้แรก สิบสี่ ไม้สอง ยี่สิบแปด ไม้สาม ห้าสิบหก ก็ได้ จะทำเป็นระบบ martingale ก็ได้ เห็นไหม มันขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องรู้ว่า โอเคแหละระบบนี้มันเป็นระบบที่เราใช้ในการเทรดแบบ day trade ที่เราใช้ในการเทรดแบบ scalping มันเลยมีความเสี่ยงสูง เราจะไม่เอาเงินจากทั้งพอร์ตของเราเนี่ย สมมุติพอร์ตเราเนี่ยหมื่น ยู เอส เราจะไม่เอาหมื่น ยู เอส มาใช้เด็ดขาด แต่เราจะเอาไปเปิด grid ก่อน พอไปเปิด grid ปุ๊บคาดหวังผลตอบแทนได้ สองเปอร์เซ็นต์ ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ขอกำไรสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เราได้เนี่ยนะครับ เอากำไรตรงเนี้ยมาเทรดแบบเสี่ยงสูง พอมาเทรดแบบเสี่ยงสูงเนี่ยนะครับ สิ่งที่มันจะได้คืออะไรครับ คุณจะได้กำไรเนี่ยที่มันเป็นกำไร ที่มันเกินผลตอบแทนจากตลาดเนี่ยนะครับได้มานึกออกไหมเอออันนี้มันก็จะทำให้เรามีทั้งพอร์ตเสี่ยงกลางแล้วก็มีพอร์ตเสี่ยงสูงแต่เป็นพอร์ตเสี่ยงสูงที่ต่อให้พอร์ตเสี่ยงสูงตรงนี้มลายหายไปอย่างสิ้นซากเนี่ยเราก็จะไม่เดือดร้อนเพราะเราเอากำไรที่เราได้จากระบบ grid ซึ่งมันได้ค่อนข้างชัวร์อยู่แล้วมาไล่ล่าหาอัลฟาเห็นไหมครับแนวคิดแบบนี้มันเป็นแนวคิดที่กองทุนเขาใช้นะครับเป็นแนวคิดที่แอดได้มาจากพี่ต้านมัตเล่เลยนะครับก็ลองนำไปศึกษานำไปใช้กันดูนะครับอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้เป็นแนวคิด Mean Reversion ก็ได้นะอาจจะใช้เป็นแนวคิดการนับ Elliott Wave ก็ได้ดู Fibonacci ดู เอส เอ็ม ซี ดู ไอ ซี ที แล้วแต่ท่าเลยแล้วแต่เราอยากจะสรรหาเลยอันเนี้ยเอาไปใช้ได้หมดเลยนึกออกไหมเออหรือถ้าเกิดสมมุติว่าใครไม่อยากรับความเสี่ยงตรงนี้มากเป็นกลยุทธ์แบบอะไรครับ Grid to Beta ก็ได้เช่นเอาไปทำอะไรเอาไปเปิด grid เพิ่มก็ได้หรือจะเอาไปใช้กับระบบ Trend Following ก็ได้หรือจะเอาไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงกลางเช่น อี ที เอฟ กองทุนทองคำน้ำมัน Forex ได้หมดเลยหรือถ้าหากไม่อยากจะเสี่ยงกลางไม่อยากจะเสี่ยงสูงทำยังไงครับใช้แนวคิดแบบอ่า grid to อ่า grid to อะไรฮะ grid to cash ก็ได้นะครับ grid to cash คืออะไรครับไปใช้ในกลยุทธ์ flexible saving หรือว่าจะดึงทุนออกจาก exchange เลยนะครับถือเป็นเงินสดกอดเข้ากระเป๋าเอาไปอยู่ในบัญชีธนาคารก็ได้หรือว่าจะนำไปใช้ในกลยุทธ์แบบ cash and carry ก็ได้นำไปใช้ใน funding rate arbitrage ก็ได้ใช้ได้หมดเลยสังเกตไหมว่าทำไมแอดถึงเอาแนวคิดเรื่องของ dynamic grid เนี่ยมาไว้ในบท ท้ายๆเลยทำไมนั่นก็เพราะว่ามันเป็นแนวคิดที่เราจะต้องเอาเนื้อหาที่เราเรียนกันมาตั้งแต่บทที่หนึ่งจนถึงบทที่ยี่สิบเนี่ยนำมาผนวกเข้าด้วยกันในระบบนี้นะครับฉะนั้นมันเลยมีความยากนิดหนึ่งนะแต่จริงๆแล้วระบบแนวคิดมันไม่ยากแต่มันจะยากตรงที่เราต้องบริหารกลยุทธ์บริหารทรัพยากรเนี่ยตรงนี้มันยากกว่านะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับมันน่าจะเป็นคลิปก่อนสุดท้ายแล้วนะครับเป็นคลิป อี พี สิบเก้า แล้วนะครับก็น่าจะครอบคลุมในบริบททุกๆอย่างของ Dynamic Grid แล้วนะครับแล้วก็ในบทสุดท้ายนะครับบทที่ยี่สิบเนี่ยก็จะมาสอนแนวคิดในเรื่องของการ ทำประกันความเสี่ยงแล้วกันนะครับด้วยการใช้ Short Future นะครับเพื่อ Hedge for อ่า Hedge Port นะครับเพื่อใช้วิธีการเขาเรียกว่าการป้องกันความเสี่ยงนะครับอาจจะไม่ได้สอนในลักษณะของ Option นะใครอยากศึกษาในลักษณะของ Option เนี่ยก็อาจจะศึกษาได้จากอาจารย์ท่านอื่นๆนะครับมีโอกาสแอดก็จะเอามาไว้ให้นะครับก็ยังไงคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แค่นี้สวัสดีครับสำหรับใครที่อยากจะศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของการเทรดอย่างเป็นระบบนะครับวันนี้แอดเปิดสอนแล้วนะฮะในส่วนของคอร์สว่าด้วยการเทรดหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับเป็นคอร์สสอนการเทรดอย่างเป็นระบบด้วยระบบ Trend Following Mean Reversion Investing Dynamic Grid แล้วก็ Arbitrage นะครับที่มีผล Backtest ยืนยันมีความเป็นวิทยาศาสตร์จับต้องและวัดผลได้มีเทคนิคการคุมความเสี่ยงการบริหารเงินทุนและจิตวิทยาการเทรดให้พอร์ตเติบโตอย่างยั่งยืนพร้อมวิดีโอพื้นฐานการเทรดมากกว่า หนึ่ง ร้อยห้าสิบ คลิปจำนวนกว่า ยี่สิบสี่ บท แล้วก็มีไลฟ์อัปเดตประจำสัปดาห์ แถมฟรี Indicator Strategy System ที่แอดใช้มากกว่า สิบ ตัวนะครับ สามารถประยุกต์ใช้ได้ทุกสินทรัพย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทย หุ้นเทศ ทองคำ ดัชนี คู่เงิน หรือว่าคริปโตเคอเรนซี การเทรดฟิวเจอร์แบบเสี่ยงต่ำเป็นระบบทำซ้ำได้ การเทรดด้วยกลยุทธ์ non directional เช่น Cash and Carry Arbitrage การทำ Funding Rate Arbitrage นะครับ รวมไปถึงกลยุทธ์การสร้างกระแสเงินสดด้วยการใช้ Dynamic Grid นะครับ สมัครก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน เจ็ด ปี สองห้า ได้รับสิทธิพิเศษการเป็นสมาชิกถาวรอยู่ยาวๆตลอดชีพครับ